สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการอ่ะดูวิดีโอแบบเร็วๆนะคะ ก็สามารถกรอวิดีโอได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความรักความสัมพันธ์กับ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยจะได้คบกันไหมนะคะกำลัง คนที่กำลังศึกษาดูใจหรือว่ากำลังคุยกันอยู่นะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ พลังงานเป็นสุ่มแรนดอมนะคะ อาจจะตรง อาจจะตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านได้นะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ พลังงานไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ได้อัศวินถือดาบ คุณเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ ข้างในเนี่ยคิดเยอะพอสมควรนะคะ เป็นคนนิ่งก็จริงแต่ว่าข้างในเนี่ย คือร้อยแปดพันเรื่องนะคะร้อยบาดแผลนะคะร้อยเรื่องราวนะคะ อยู่ในหัวนะคะ บางทีก็เป็นคนใจร้อนนะคะ แต่ว่า ไม่แสดงออกมานะคะ ในใจเนี่ยคือร้อนมากแต่ว่าก็ไม่แสดงออกมานะคะ เดาใจยากนะคะ ไม่ไม่ใช่คนที่ดื้อนะคะ แต่ว่าก็ไม่ชอบโดนบังคับนะคะ บางทีก็ลังเล เพราะว่ากลัวพลาด แต่พอถึงเวลาลงมือทำเนี่ย ก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็เด็ดขาดมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่คิดก่อนทำเสมอนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เด็ดขาดในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขอดูความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ความสัมพันธ์เดี๋ยวเราจะเปิดห้าใบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงนี้หน่อย ชึบชึบชึบอึ๊บ ขอเปิดห้าใบนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เนี่ย กำลังค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงเวลาที่เคยมีความไม่เข้าใจที่ผ่านมาเนี่ยหรือหรือว่ามีอะไรที่อ่ะเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงมันเอียงๆไหม หรือมีอะไรที่ติดค้างในใจนะคะ ทุกคนว่ามันเอียงปะ เดี๋ยวนะ คือเราหรือเราคิดไปเองโอเค ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะเดี๋ยวนะ คือก็เริ่มสับสนว่ากล้องเอียง หรือคิดไปเอง <laughs> หรือว่าคิดไปเอง โอเคค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้นะคะ ก็คือเหมือนกำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จากช่วงที่เคยมีความไม่เข้าใจ มีความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่ติดค้างในใจเนี่ย คุณทั้งคู่นะคะ มีความที่จะ balance ตัวเองนะคะ พยายามที่จะไม่ทะเลาะ แล้วเริ่มที่อยากจะปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะคะ มีความตั้งใจมากขึ้น ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะไปได้ไกลนะคะ มีความผูกพันอยู่นะคะ แถมก็ยังมีความเข้าใจพลังใจของอีกฝ่ายนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังงานที่ดึงดูดต่อกันมากๆเลยนะคะ แล้วจะได้คบกันไหม ขอเข้าคำถามเลยนะคะ แล้วจะได้คบกันหรือเปล่า ขอถามไพ่นะคะ แล้วจะได้คบกันไหม จะได้คบกันไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้ เปิดห้าใบนะคะ จะได้คบกันไหม ตอนนี้พลังงานของของเขากับคุณเนี่ย มีแรงดึงดูดในการที่ที่คิดถึงกันมาก ไพ่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้พลังงานมีความคิดถึงกันแรงมากนะคะ เหมือนเป็นคนที่มีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ หรือว่ารู้สึกผูกพันอยู่ลึกๆนะคะ ของทั้งคู่นะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์อยู่ในโหมดนิ่งแต่ไม่จบ มีความ มีคนที่รอดูจังหวะอยู่ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าหน้าไพ่มันออกมาว่าเป็นฝั่งเขามากกว่านะคะ ที่จะรอโอกาสอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่กล้าขยับนะคะ เพราะว่าได้แปดไม้เนี่ย ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยคิดจะเดินหน้าเขาจะมาช้าแต่ชัวร์ เขาจะมาช้าแต่ชัวร์นะคะ และถ้าเมื่อไหร่เขาเขาเดินหน้าแล้วเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เขาเดินหน้าแล้วเนี่ย เขาจะเดินหน้าแบบเต็มแรงเต็มสูบเลยนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เร็วๆนี้ ในช่วงนี้เนี่ย ก็รอแบบสวยๆนะคะ แล้วก็ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อย ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อย ว่าว่าไพ่มันออกมาแบบนี้ แล้วเราต้องทำไงต่อ ขอคำแนะนำสาม สามใบ ควรรอไหม สามใบนะคะ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่เก่ง เข้มแข็งนะคะ มีพลังงานในตัว เพราะว่าคุณได้ควีนถือถ้วย อ่า ได้ควีนถือถ้วยนี้เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานดีๆให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีความเหนื่อยบ้างนะคะ อ่า ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบ รู้สึกเหนื่อยก็ให้อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ให้ค่อยๆให้ความจริงใจของคุณเนี่ย อ่ะ มันสมดุลมากขึ้น แล้วก็จะได้มีพลังในการตัดสินเรื่องนี้ แล้วสรุปจะต้องรอไหมขอถามไพ่หน่อย ต้องให้รอหรือเปล่า ขอแบบขอคำตอบที่มัน ชัดๆหน่อยได้ไหม ขอคำตอบชัดๆหน่อยได้ไหม แต่ว่าหน้าไพ่เนี่ย เขารู้ความรู้สึกของเขายังมีอยู่นะคะ เขายังคิดถึงแล้วก็ผูกพัน มีใจแน่นอนนะคะ เพราะมันมี The Lover มา แต่ว่าเขามีความมีบางอย่างที่เขาแบบติดอยู่ในใจอยู่ ยังไม่กล้าเดินหน้านะคะ ก็ คุณเองก็รู้สึกกับเขาเยอะ คุณเองก็รู้สึกกับเขาเยอะนะคะ สรุป สรุปก็คือเขารักคุณนะคะ มันมี The Lover ออกมาเนี่ย อืม มันมี The Lover ออกมา เพราะแต่ว่าไพ่มันบอกว่าให้เขาให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขาแบบเป็นคนที่ช้า เพราะว่ามีความกลัวบางอย่างนะคะ แต่ชัวร์ถ้าเขาพร้อมเนี่ย เขาจะเดินหน้าเต็มที่เลย ถ้าเขาพร้อมเขาจะเดินหน้าเต็มที่เลยนะคะ อ่า ความชัดเจน ถ้ารอความชัดเจนจากเขาเนี่ยมาแน่ๆ แต่ช้าหน่อย แล้วสรุปว่า อยากรู้ว่าความรู้สึกจริงๆของเขาเนี่ย รู้สึกยังไง ขออีกสามใบ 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 ความรู้สึกจริงๆของเขา มันยังไงกันแน่ <coughs> ความรู้สึกจริงๆของเขานะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเนี่ยมีเรื่องวุ่นวายมากมายในชีวิตที่ต้องจัดการก่อนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรือว่าอาจจะคิดเรื่องคุณมากเกินไป เพราะว่าเขามีความจริงจริงจังอยู่นะคะ ในใจเขาเนี่ย เพราะว่าถ้าคนมันไม่คิดอะ ถ้าคนมันไม่คิดมัน ถ้าคนมันไม่รู้สึกดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดจะจริงจัง มันก็คงจะไม่คิดเยอะอะ ทุกคนว่าไหม แต่ของเขาเนี่ยเขาคิดเยอะ เพราะว่าเขา เขารักคุณไง เขามีความรู้สึกที่ดีๆอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาจริงๆก็คือเขาตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยกับบางอย่าง เขาต้องเคลียร์กับจัดการกับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ปัญหาในชีวิตของเขาก่อนนะคะ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณน่ะ มีค่าสำหรับเขาเกินที่จะเกินกว่าที่จะปล่อยผ่าน เกินกว่าที่จะปล่อยผ่านไปนะคะ เขามีความรู้สึกแบบนี้นะคะ อ่า แล้ว ถ้าคุณจะรอเนี่ย คุณรอเขาได้นะคะ เพราะว่าเขารักคุณ แล้วก็เขาก็คิดเรื่องคุณเยอะมากๆเลยนะคะ คุณรอได้ หรือว่าใครที่ไม่อยากรอก็ อ่า ลองเปิดใจคุยกับคนอื่นได้ แต่ว่าหน้าไพ่เนี่ย ถ้าคุณรอก็คือรอแบบสวยๆสง่านะคะ รอแบบชิลๆได้เลย เพราะยังไงเขาก็อยากจะเดินหน้าต่อกับคุณนะคะ เพราะยังไงเขาอยากจะเดินหน้าต่อกับคุณนะคะ แต่ว่าช้า ช้าแต่ชัวร์นะคะ อ่าก็ จบการอ่านไพ่วันนี้นะคะ ภาพรวม ของ คนคุยหรือว่าคนที่ทุกคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ว่าจะได้คบกันไหมนะคะ สรุปทั้งหมดก็คือมาช้าแต่ชัวร์นะคะ ให้ให้ให้เวลากับ ฝั่งเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าไพ่มันออกมาว่าเขารักคุณมีความรู้รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่ฟังจนจบนะคะ เจอกันใหม่กับพลังงานใหม่ในคลิปหน้านะคะ พลังงานบวกนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ